ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชม คู่มือตำราเซียนพระยุคเก่ากันนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ ปีพ.ศ. 2469 ครับเหรียญหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่เนี่ยเป็นเหรียญเก่าและค่อนข้างหายากครับ ปัจจุบันเนี่ยแทบไม่พบเจอในสนามมาแล้วนะครับ ครับเป็นเหรียญหายากสุดๆครับ แต่ก็นิยมครับ ครับเป็นภาพของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ ครับเป็นภาพเก่าค่อนข้างหายากครับ ครับ นี่คือหนังสือพระยุคเก่านะครับ หนังสืออาณาจักรพระเครื่องครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยหนังสืออาณาจักรพระเครื่องเนี่ย ได้มาที่วัดหลักสี่มาหาเจ้าหน้าที่กรรมการวัดต่างๆ เพื่อสอบถามประวัติ ความเป็นมาของเหรียญหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับ และก็มีการจัดทำตำราเกิดขึ้น ครับ ครับเป็นหนังสือที่ดีมากครับ สมัยก่อนนี่เล่มละ6 บาทครับ ครับ ครับแล้วก็ทำประวัติไว้ครับ วิธีการเล่น เหรียญของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับหนังสือนี้ค่อนข้างเก่าแล้ว และก็กรอบหมดแล้วครับก็ พอดีผมซื้อมาก็นำมาเผยแพร่ครับไม่มีเจตนาทำการคัดลอกครับอยากให้กับ คนที่ชอบศึกษาเหรียญหลวงปู่ขาวจริงๆเนี่ยเก็บสะสมและก็รู้จักวิธีการเล่นอย่างถูกต้องครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญครับ วิธีการเล่นเมื่อสมัยก่อนครับ เล่นกันยังไงครับวิธีการเล่น เหรียญแท้ยังไง ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญแท้ๆ ของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ดอนเมืองกันนะครับวิธีการเล่นครับ ครับ ให้มาสังเกตที่ห่วงเหรียญก่อนเลยนะครับวิธีการเล่นแต่ห่วงเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ย <coughs> เขาก็จะมีการเชื่อมด้วยเงินครับ สังเกตนะครับ เทคนิคการเชื่อมเมื่อสมัยก่อนครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเชื่อมกันด้วยแก๊สครับ การเชื่อมจะต้องแน่นหนา เพราะเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ย เลี่ยมกรอบพลาสติก ก็ค่อนข้างหายากครับเมื่อสมัยก่อนนี่เลี่ยมกันราคา20 บาท ครับสแตนเลสนี่ไม่มีครับเมื่อสมัยก่อนครับ ครับ ด้านหลัง เหรียญครับ ดูการเชื่อมนะครับเขาจะเชื่อมแบบแน่นหนาครับ แต่การเชื่อม เนื้อห่วงทองแดง กับเอามาเชื่อมเงินเนี่ย มันไม่เกาะกันครับเนื่องจากมันผิดหลักการการเชื่อมครับ ทองแดงก็คือต้อง เอาทองเหลืองเชื่อมหรือทองแดงทองเหลืองเชื่อมครับ การเชื่อมครับ เชื่อมผิดหลักการก็มันจะไม่แข็งแรงครับ ส่วนมากก็เหรียญห่วงก็จะหายไปหมด ครับแต่อันนี้ยังสภาพเดิมๆครับ ครับด้านหน้าด้านหลังเหรียญครับการเชื่อมครับ การเชื่อมห่วงเหรียญครับ ครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตรง หูของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ก่อนนะครับ หูของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับวิธีการเล่นครับ สังเกตนะครับดูตามภาพเลยครับเลข1กับเลข2ครับ หูจะไม่เหมือนกันครับ ครับ ดูที่ดวงตาของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่กันนะครับ ดวงตาของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยก็จะแบนได้ราบ จะไม่เป็นเม็ดครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่น เป็นเม็ดกลมๆเหมือน เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ซึ่งเขาจะปลอมมา ให้เป็นแนวนั้นครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับเหรียญปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย ก็จะแบนได้ราบครับ ครับ ให้มาสังเกตตรงนี้อีกนะครับ ที่บริเวณ ดวงตาของหลวงปู่ขาวเนี่ยก็จะมีเปลือกตาทั้งสองข้างครับ ให้ดูจุดหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ จุดหมายเลขหนึ่งเนี่ยเปลือกตาเนี่ยก็จะหลุดออกมาจาก ขอบตาเลยนะครับเห็นได้ชัดครับ เปลือกตาหลุดออกมาจากขอบตาเลยนะครับ แต่ยาวมาเลยนะครับสังเกตครับเวลาเล่นเหรียญของ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่รุ่นแรกครับ และก็ให้มาสังเกตตรง ลูกศรหมายเลข2นะครับก็จะมีเส้น เส้นแบบเส้นแตกออกมาอีกหนึ่งเส้นครับบริเวณเปลือกตาครับ ครับจะเห็นชัดครับ เหรียญแท้จะต้องมีครับ จุดนี้ครับ อาจจะดูยากหน่อยครับ จุดนี้ครับต้องใช้ กล้องส่องพระดีๆคมๆครับถึงจะเห็นจุดนี้ครับ อันนี้ก็จุดจ่ายตังค์เหมือนกันครับถ้าเห็นชัดนี่ ดูง่ายครับจุดจ่ายตังค์ครับ ครับ ครับแล้วก็ให้มาดูหมายเลข3ครับจุดลูกศรหมายเลข3ครับ เปลือกตาก็จะเสมอกันพอดีครับไม่เหมือนจุดหมายเลข1ครับ ครับสังเกตง่ายนะครับ วิธีการเล่นครับ ครับ แล้วต่อมาให้ดูกันที่บริเวณ ปากของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าปากหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่เนี่ยให้ดูไปที่ ลักษณะคล้ายกระจับ ที่เป็นผลไม้ครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเขาควายครับเขาจะ แนะนำมาอย่างนี้ครับปากของหลวงพ่อเนี่ยเจ้าเหมือนกับกระจับครับ ครับ ปากของหลวงปู่ขาวเนี่ยก็จะยก นูนสูงขึ้นครับ ครับ ต้องจำ แบบอย่างไปด้วยนะครับ ครับ ครับด้านบริเวณปากของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับ ครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตัวเหรียญ ของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ก่อนนะครับ ตรงบริเวณหมายเลข1ครับ ตรงผ้าจีวรของหลวงปู่ขาวเนี่ย เลข1เลข2เนี่ยตัวเนื้อเหรียญของหลวงปู่ขาวเนี่ยก็จะปีครับ ครับ เกิดจากการปั๊มครับ แล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นสำหรับ เหรียญทองเนื้อทองแดงครับเลยทำให้ ตัวเหรียญปีครับ ครับจุดนี้ถ้าเหรียญไหนมีเนี่ยจะ ค่อนข้างจะดูง่ายครับ ครับเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงเนี่ยเกิดปัญหาเกิดขึ้นเห็นชัดครับ มีรอยปีเกิดขึ้นครับ ช่วยเพิ่มการดูให้ง่ายขึ้นครับสำหรับการดูเหรียญ เนื้อทองแดงของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับ จะมีเนื้อปีครับ2จุดครับตรงลูกศรครับ ครับไปต่อครับ แล้วก็ให้มาดูจุดนี้ครับจุดบริเวณมุมโบครับตรงลูกศรที่ผมชี้ไปนะครับ จุดนี้คือจุดจ่ายตังครับ สังเกตนะครับก็จะมีเนื้อเกินออกมา เหรียญไหนไม่มีเนื้อเกินเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงทันทีครับ จุดนี้เป็นจุด จ่ายตังค์เลยครับ วิธีการเล่นครับสำคัญครับจุดนี้ครับ ภาพ ขยายครับเพื่อให้เห็นชัดครับจุดจ่ายตังค์ครับ ถ้าไม่มีก็ให้หลีกเลี่ยงทันทีนะครับ เสี่ยงครับ ครับจุดจ่ายตังค์ครับ ครับ ให้มาสังเกตกันที่บริเวณตัวหมายเลข9ก่อนนะครับ ปลายหางหมายเลข9เนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปชนเส้นขอบโบครับอันนี้ก็จุดสำคัญครับและที่สำคัญที่สุดคือปลายเลข9วิ่งเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็จะมีการยุบตัวเกิดขึ้นครับแล้วก็ ปลายก็จะตวัดเข้าไปชนเส้นขอบโบครับอันนี้จุดสำคัญครับ เพิ่มการดูเหรียญรุ่นแรกให้ง่ายขึ้นครับอันนี้จุดสำคัญครับ ถ้าวิ่งไปแล้วตรงๆเนี่ยเสี่ยงครับ ครับ ครับ ตรงที่วงกลมนะครับก็จะมีการยุบตัวไปครับ จุดสำคัญครับเวลาเล่นครับต้องรู้ครับ กันที่ตัวเสาตราก่อนนะครับ หางของตัวเสาตราเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปชนที่ขอบโบครับแล้วก็จะมีการ จะ slope หน่อยครับ ถ้าเป็นแบบแท่งๆตรงๆเนี่ยเสี่ยงครับ ตรงขอบโบเนี่ยก็จะมีการ slope เกิดขึ้นครับถือว่า ทำให้ดูเป็นมิติครับ ครับแล้วก็ ให้มาดูตรง หมายเลข2ก่อนนะครับตรงขอบโบครับขอบโบนี่ก็สำคัญครับ ตัวขอบโบเนี่ยก็จะ slope มาเป็นดูเป็นมิติครับ ถ้าแบบว่าเป็นแท่งตรงๆไปเนี่ยเสี่ยงครับ จุดนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันครับ ครับจุดหมายเลข2นะครับตรงโบครับ โบจะต้อง slope มาให้ได้มิติครับ ถือว่าสำคัญครับ สำหรับจุดนี้ครับ แล้วก็ ดูกันต่อครับ ให้ดูตรงจุดหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ จุดหมายเลขหนึ่งเนี่ย ขอบโบเนี่ยก็จะวิ่งตรงเข้ามารับ กับเส้นขอบโบตัวล่างครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูจุดหมายเลข2อีกทีครับจุดหมายเลข2ของขอบโบที่หักมุมมาเนี่ย ตรงนี้สำคัญครับจะเส้นบางและเล็กครับเดี๋ยวผมมีภาพหนึ่งให้ดูครับแต่ตอนนี้อาจภาพอาจจะไม่ชัดครับจุด ผม เน้นจุดที่2ก่อนนะครับจุดที่2เนี่ย ที่หักมุมเข้ามาเนี่ย ไปชนขอบโบด้านล่างเนี่ย เส้นจะบางและเล็กครับ เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูหมายเลข3ครับหมายเลข3ตรงเส้นโบเส้นนี้ครับตรงจุดที่ผมชี้ไปเนี่ยจะใหญ่และอ้วนครับ เวลาเขาลากเส้นมาเนี่ยจุดเนี้ย จะสังเกตเห็นชัดเลยว่าการแกะแม่พิมพ์มาเนี่ยมันจะหนาตรงจุดนี้ ถ้าแบบว่าเส้นไป เส้นเรียบไปเสมอกันเนี่ย เสี่ยงครับ เวลาเล่นต้องสังเกตนะครับ ตรงหมายเลข3ที่ผมชี้ดูคือจะต้องใหญ่และหนาหน่อยครับตรงลูกศรชี้ครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูหมายเลข4นะครับตรงจุดเลข9นะครับเห็นชัดนะครับ จะยุบตัวลงไปครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับอันนี้จุดสำคัญครับ วิธีการเล่นเหรียญครับ ครับ ให้ดูจุดที่2ก่อนนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับจุดที่2ครับอันนี้ มีภาพที่ผม ขยายแล้วก็ส่งไฟเพิ่มไปครับเพื่อเห็นชัดครับ เส้นจะบางและเล็กครับ แตกต่างกับจุดหมายเลข1ครับเลข1เนี่ยเส้นจะใหญ่และหนาครับจะวิ่งเข้ามาชนขอบเลยครับ แต่จุดเส้นที่2เนี่ยจะบางและเล็ก มากครับวิ่งเข้ามาชนขอบครับ อันนี้สำคัญนะครับถ้าแบบว่าเส้นเท่ากันเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงครับ อันนี้ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเหรียญปลอมครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเหรียญแท้ครับการเล่นหานี่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับของปลอมเลียนแบบทำได้เหมือนครับ ต้องศึกษาวิธีการเล่นก่อนนะครับของปลอมนี่ทำได้ใกล้เคียงครับคนเล่นไม่รู้นี่เอาไปเลี่ยมทองเลยนะครับ การเล่นต้องศึกษาก่อนนะครับ และก็ต้องมีความชำนาญครับ ครับด้านหน้าด้านหลังเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับ ด้านซ้ายของปลอมครับส่วนด้านขวาของแท้ครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เขาจะมีวิธีการเล่นอย่างนี้ครับ ครับ เหรียญด้านซ้ายของจอภาพเนี่ยเป็นเหรียญปลอมนะครับแต่ผมเอามาทำเป็นสื่อวิธีการดูให้ทราบครับ ครับ ตรงตัวกอไก่ครับ ตรงเขียนไอ้ตรงคำว่าหลักสี่ครับตรงกอไก่ครับ หัว ตัวกอไก่เนี่ยปากก็จะเป็นแฉกครับ เมื่อสมัยก่อนเขาจะเล่นกันอย่างนี้ครับ ปากกอไก่ก็จะเป็นแฉกครับ ตรงปากของสระอีเนี่ยก็จะมี เส้นขาดครับ ครับนี่จุดสำคัญครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูจุดต่อไปครับ จุด ตัวสระอีครับด้านหลังครับ ตัวซีด้านหลังก็จะเป็นแฉกครับ ในสมัยก่อนก็จะเล่นกันอย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันครับในการดูเหรียญด้านหลังครับ ครับส่วนผมก็มาแนะนำวิธีการเล่นเหรียญของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่นะครับสำหรับคนที่จะเล่นเหรียญของหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่เนี่ย ต้องเน้นจุดนี้ก่อนนะครับถ้าไม่มีความชำนาญจริงเนี่ยอย่า เช่าซื้อนะครับต้องศึกษาก่อนเล่นครับ อันตรายครับของปลอมเลียนแบบมีเยอะครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับผมครับ